สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่าน The Standard นะครับผมอยู่ที่แยกปทุมวันในเวลา สิบห้านาฬิกากับอีก ยี่สิบห้า นาทีครับคุณผู้ชมวันนี้พามาดูบรรยากาศม็อบ สิบสี่ พฤศจิกาหกสี่ ซึ่งเดิมนี้มีการนัดหมายที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแต่ว่าในเวลาต่อมาเมื่อมีการปิดกั้นพื้นที่โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งแต่ช่วงเที่ยงทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมโดยแปดเครือข่ายของกลุ่มราษฎรหรือว่ากลุ่มเครือข่ายอื่นๆอย่างเช่นกลุ่มทะลุฟ้าก็ประกาศย้ายการนัดหมายการชุมนุมมาที่แยกปทุมวันเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาผู้ชุมนุมเคลื่อนตัวเข้ามาปิดบริเวณแยกปทุมวันถ้าคุณผู้ชมสังเกตเห็นว่านี่คือบรรยากาศที่แยกปทุมวันผมยืนอยู่กลางแยกปทุมวันนะครับด้านบนคือสกายวอล์กแล้วก็มีผู้ชุมนุมที่เอาป้ายต่างๆมาติดไว้บนสกายวอล์กแล้วก็อยู่บริเวณพื้นผิวการจราจรของถนนพญาไทที่ตัดกับถนนพระรามหนึ่งเวลานี้เข้าใจว่ากำลังมีการจัดเตรียมเพื่อที่จะตั้งเวทีเดี๋ยวเราพาเดินดูบรรยากาศนะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดตรงบริเวณหน้าหอศิลป์ ตรงข้ามห้างสรรพสินค้า เอ็ม บี เค Center นะครับในเวลานี้การจราจรยังคงติดขัดนะครับทุกเส้นทางที่เข้ามาสู่บริเวณนี้เมื่อสักครู่ผมเดินทางมาจากถนนบรรทัดทองก็มีรถควบคุมผู้ต้องหาแล้วก็รถฉีดน้ำแรงดันสูงหรือว่ารถจีโน่เนี่ยเคลื่อนตัวเข้ามาตรงบริเวณใกล้ๆกับโลตัสพระรามหนึ่งด้วยนะครับคุณผู้ชมเข้าใจว่าตอนนี้กำลังจะมีการ จัดตั้งเวทีรถเครื่องเสียงต่างๆก็กำลังทยอยเดินทางเข้ามานะครับนี่เป็นบรรยากาศสดจาก หน้าบริเวณหอศิลป์นะครับในบรรยากาศของม็อบ สิบสี่ พฤศจิกาหกสี่ นี่เป็นวงดนตรีที่มาเรียกว่าปักหลักชุมนุมตั้งแต่ เริ่มต้นการชุมนุมที่ผ่านมาแล้วก็มีมวลชนเข้ามาอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ก็เป็นป้ายข้อความต่างๆที่ผู้ชุมนุม เอามา ประกอบการชุมนุมในวันนี้การชุมนุมในวันนี้ก็เป็นผลสืบเนื่อง มาจากการ เดี๋ยวเราเดินออกไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ คุณผู้ชมครับการชุมนุมครั้งนี้ก็เป็นผลสืบเนื่องจากวันที่ สิบ พฤศจิกาที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้การชุมนุม สิบ สิงหาคมเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ถือเป็นการล้มล้างการปกครองผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า และให้เลิกการกระทำนะครับ ทำให้กลุ่มเครือข่ายต่างๆโดยเฉพาะกลุ่มเครือข่ายของกลุ่มราษฎรเดิมก็ออกแถลงการในการไม่เห็นด้วยกับ คำวินิจฉัยและก็จัดการชุมนุมในวันนี้นะครับ เดิมการชุมนุมเนี่ยนัดหมายกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในเวลา สิบห้านาฬิกาและจะเคลื่อนตัวไปยัง สนามหลวงนะครับซึ่งบริเวณสนามหลวงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีรายงานว่ามีการนำตู้คอนเทนเนอร์เข้าไป วางกั้นโดยรอบของพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่มีการนัดหมายเนี่ย มีรายงานว่าเมื่อช่วงเที่ยงเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ปิดกั้นเส้นทางตลอดถนนราชดำเนินกลางนะครับถ้าคุณผู้ชมจินตนาการ จากแยกสะพานผ่านฟ้าลีลาศไปจนถึงอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาก็มีการปิดกั้นเส้นทางแล้วก็คัดกรองคนเข้าออกทำให้การชุมนุมหากจะมีการชุมนุมในบริเวณนั้นก็จะยากลำบากนี่ฮะคุณผู้ชม เซเลบของ ม็อบราษฎรนะครับป้าเป้านั่นเองก็เดินทางมาร่วมการชุมนุมที่บริเวณแยกปทุมวันเช่นเดียวกันนะครับนี่ป้าเป้ากำลังตำส้มตำนะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดตรงบริเวณแยกปทุมวันหลังจากมีการเปลี่ยนที่นัดหมายการชุมนุมจาก บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมายังแยกปทุมวันซึ่งตอนนี้ก็เข้าใจว่าถึงเวลานัดหมายในเวลา สิบห้านาฬิกาก็ มีมวลชนทยอยเดินทางเข้ามา ต้องบอกว่าอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถ้าเห็นบรรยากาศ นี่ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าเป็นขบวน เข้าใจว่าเป็นขบวนมอเตอร์ไซค์นะครับที่เดินทางเข้ามา สมทบกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณนี้นะครับ วันนี้อย่างที่บอกนะครับว่าไม่ใช่แค่กลุ่มราษฎรแต่เป็นเครือข่ายที่ร่วมกันจัดทั้งกลุ่มทะลุฟ้ากลุ่ม วี Volunteer หรือว่ากลุ่มอื่นๆนะครับที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง ในแนวเดียวกันเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศ จากด้านบนนิดนึงนะครับ ตอนนี้บริเวณแยกปทุมวันเนี่ยแม้ว่าจะสามารถยังผ่านไปได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าต้องบอกว่าการจราจรค่อนข้างติดขัด ตั้งแต่ ถ้าเป็นถนนพระรามหนึ่งก็ตั้งแต่แยก สะพานเจริญผลนะครับตรงนั้นตรงโลตัสพระรามหนึ่งก็แนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการจราจรที่จะเข้ามาในบริเวณนี้ เดี๋ยวดูบรรยากาศไปสักพักหนึ่งนะครับในช่วงของการเริ่มต้นการชุมนุมม็อบ สิบสี่ พฤศจิกาหกสี่ ตอนนี้ก็ที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมีขบวน ของมอเตอร์ไซค์ที่ เคลื่อนเข้ามาร่วมชุมนุมด้วย บรรยากาศตรงแยกปทุมวันถ้าดูตอนนี้ยังคงสามารถที่จะ จราจรผ่านไปผ่านมาได้นะครับเพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมยังอยู่ฝั่งมุมของหน้าหอศิลป์ นะครับฝั่งตรงข้ามห้าง เอ็ม บี เค Center นะครับ แล้วก็มวลชนส่วนหนึ่งก็ยังอยู่บริเวณพื้นที่ลานหน้าหอศิลป์เพราะฉะนั้น พื้นผิวการจราจรก็ ยังสามารถผ่านไปผ่านมาได้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างติดขัดนะครับฝั่งราชเทวีเองก็ค่อนข้างติดขัดเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าถ้า ต้องหลีกเลี่ยงบริเวณนี้
ตรงนู้นมีการเขียนเดี๋ยวไปยิงจากข้างบนลงข้างล่าง
ได้ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศตรงบริเวณข้างบนสกายวอล์กนะครับคุณผู้ชม นี่ฮะก็ด้านบนก็มีมวลชนที่ อยู่บนสกายวอล์ก แล้วก็บางส่วนก็เดินลงไปบนพื้นผิวการจราจรนะครับ นี่ก็เป็น ป้ายข้อความต่างๆที่ยืนยันถึงเจตนารมณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็เครือข่าย โดยเฉพาะเรื่องของข้อเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดตรงกลาง แยกปทุมวัน ที่ ขณะนี้ก็ มีการเขียน ข้อความ ต่างๆนะครับแยกปทุมวัน ที่ อาจจะ เห็นแบบ ระยะไกลนิดนึงนะครับคุณผู้ชม อย่างที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อสักครู่นะครับว่าการชุมนุมครั้งนี้เป็นผล เสืบเนื่องจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา เกี่ยวกับการชุมนุมเมื่อครั้งวันที่สิบสิงหาคมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และข้อเรียกร้อง เกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันนะครับซึ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเป็นการกระทำที่ขัด ต่อรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า เกี่ยวกับการล้มล้างการปกครองแล้วก็ให้ยุติการกระทำนะครับ แต่ทางกลุ่มแล้วก็เครือข่ายของราษฎรเองก็ คัดค้านคำวินิจฉัยแล้วก็จัดการชุมนุมครั้งนี้เพื่อยืนยันถึง ข้อเรียกร้องเดิม โดยเฉพาะการนัดหมายเดิมที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็เคลื่อนไปยังสนามหลวงนะครับ แต่อย่างที่คุณผู้ชมทราบว่าก่อนหน้านี้ก็มีการควบคุมพื้นที่ก่อนเวลานัดหมายนะครับ การเข้าควบคุมพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับมีการปิดกั้นเส้นทางการจราจรคัดกรองคนเข้าร่วมชุมนุม ทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่นัดหมายก็เลยย้ายมาชุมนุมที่บริเวณแยกปทุมวัน การชุมนุมที่แยกปทุมวันเกิดขึ้นมา หลายต่อหลายครั้งนะครับหนึ่งในนั้นคือการชุมนุมครั้งสำคัญเมื่อ สิบหก ตุลาคมที่มีการสลายการชุมนุมครั้งแรกที่บริเวณแยกปทุมวันถ้าคุณผู้ชมจำกันได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดหน้าหอศิลป์ที่ตอนนี้ก็เริ่มมีประชาชนเข้ามาร่วม อยู่พอสมควรนะครับ ตรงนี้เป็นถนนพระรามหนึ่งที่มาจากแยกสะพานเจริญผล หน้าหอศิลป์ หน้าโรงแรมเมอร์เคียวหน้าสนามกีฬาแห่งชาตินะครับประมาณนั้น ก็เข้าใจว่าตอนนี้คงมีการปิดกั้นการจราจรมาแล้วนะครับเพราะว่า ตรงบริเวณแยกปทุมวันก็เริ่มที่จะติดขัด มวลชนก็เดินทางเข้ามาตรงบริเวณนี้พร้อมกับการ ยืนยันข้อเรียกร้องตอนนี้ยังไม่ได้เห็นการตั้งเวที ปราศัยนะครับหรือว่าการแกนนำของการชุมนุม ต่างๆเมื่อสักครู่ผมเดินเข้ามาก็เจอกับ แกนนำเพียงคนเดียวนะครับแกนนำกลุ่มราษฎรก็จะเป็นลูกเกดชนทิชานะครับถ้าเห็น อยู่แวบๆอยู่ตรงบริเวณ บันไดของสกายวอล์กนะครับส่วนแกนนำรายอื่นตอนนี้ยังไม่ได้เห็นนะครับ ก็เข้าใจว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงจะเริ่มมีกิจกรรมนี่เป็นบรรยากาศสดตรงบริเวณแยกปทุมวันในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที นะครับแล้วก็ก็จะเห็นว่า มีประชาชนเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมครับ The Standard เกาะติดการชุมนุม สิบสี่ พฤศจิกาที่บริเวณแยกปทุมวันนะครับเวลานี้ก็ สิบห้านาฬิกาสามสิบหกนาทีก็หลังผ่านพ้นการนัดหมายการชุมนุมในเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาก็ เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าจากการชุมนุมตรงบริเวณแยกตรงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยย้ายมาตรงบริเวณแยกปทุมวันเพื่อที่จะชุมนุมได้อย่างสะดวกขึ้นต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะว่าการชุมนุมที่บริเวณแยกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้นทางกลุ่มผู้ชุมนุมชี้แจงว่าเนื่องจากมีการปิดกั้นเส้นทางทำให้การเข้าไปชุมนุมมันไม่สะดวกต้องรอติดตามนะครับว่าวันนี้การชุมนุมจะออกมาในรูปแบบไหนและจะ มีกิจกรรมอย่างไรบ้างหลังจาก การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับข้อเรียกร้องว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญนะครับ The Standard เกาะติดการชุมนุมที่บริเวณนี้และถ้ามีความเคลื่อนไหวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมทราบนะครับช่วงนี้ผมซันไพศาลฮาแวร์ content creator ของ The Standard และทีมงานที่มาร่วมด้วยขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ